บ้านเติ้นแกงไหร สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้จะชวนพี่ๆน้องๆมาทำเมนูนี้ค่ะปลาอีโต้ต้มเต้าเจี้ยวหรือเรียกว่าปลาแป้นเศรษฐีต้มเต้าเจี้ยวนะคะบ้านผีเรียกว่าปลาอีโต้ต้มถั่วขวดค่ะเดี๋ยวไปทำความรู้จักเจ้าปลาอีโต้ค่ะนี่คือปลาอีโต้ค่ะ หน้าตาน่ารักนะพี่น้องนะ ที่จังหวัดกระบี่บ้านผีมีตลอดค่ะปลาพวกนี้ในทะเลมีเยอะค่ะ นี่ค่ะหน้าตาก็เป็นแบบนี้ภาษากลางได้ข้าวว่าเขาเรียกว่าปลาแป้นเศรษฐีค่ะกินแล้วจะรวยแน่นอนค่ะเมนูนี้เดี๋ยวทันนั้นเดี๋ยวผีข้อตัวไปทำปลาก่อนนะคะมีแขกรับเชิญมานั่งรออยู่แล้วค่ะพี่น้อง ไปค่ะไปทำปลากัน นี่คือปลาที่ทำเรียบร้อยแล้วนะคะในส่วนที่เอาออกก็ไว้ต่อไม่แขกรับเชิญกินนะคะ อันนี้มีในส่วนของไข่ด้วย ร้อยเลยค่ะพันนี้ นั่นเดี๋ยวใจพี่น้องคะเราไปดูส่วนประกอบในการทำเมนูนี้เลยค่ะส่วนประกอบง่ายมากเลยค่ะมีไม่เยอะ อันแรกคือปลาที่เราทำไว้เรียบร้อยแล้วนะคะนี่ค่ะ ที่คาดไปไม่ได้ในเมนูคือเต้าเจี้ยวหรือว่าถั่วขวดภาษาบ้านผีเรียกถั่วขวดค่ะแล้วก็ ต้นไคร้นะคะให้ใส่ส่วนใบลงไปด้วยเอาไปบุพอแรกนะคะนี่ค่ะจะเพิ่มความหอมในส่วนใบนี้เลยค่ะที่หอมมันเลย แล้วก็หัวหอมหัวเทียมค่ะ ซีอิ๊วขาว น้ำตาลไว้ตัดรสนิดนึงนะคะเมนูนี้แล้วก็เกลือชูรสนิดนึงค่ะ ไปค่ะไปเตรียมตัวกันตั้งหม้อรอน้ำเดือดค่ะรอให้น้ำเดือดเลยนะคะ พอน้ำเดือดแล้วเราก็ใส่สมุนไพรลงไปเมนูนี้ต้องข้อบอกก่อนว่าจะไม่มีต้นหอมผักชีนะคะเราไม่ใส่อันนี้เป็นเมนูที่เมเท่าเมแก่คนแต่แรกทำกันพอสมัยแต่แรกใช้ได้ออกลาดกันเท่าใดนี่พี่น้องเวลาห้ามไม้ต้นหอมผักชีก็ไม่ต้องใส่ ร้อยเหมือนกันค่ะ นี่ค่ะต้มสมุนไพรของเราให้เดือดเลยนะคะเพื่อดึงความหอมจากสมุนไพรให้ออกมาในน้ำแกงค่ะ ปิดฝาไว้เดียวใจนะคะ เดี๋ยวผีจะมาบอกเทคนิคของความร้อยในเมนูนี้ให้ค่ะ นี่ค่ะคือเวลาเราต้มเต้าเจี้ยวนะคะอย่าใส่ในเวลาตอนต้มปลาแล้วเท่านั้นให้ตักส่วนหนึ่งออกมาต้มมาเคี่ยวในน้ำแกงเคี่ยวรวมกับสมุนไพรของเราไว้ห้อมเทือนไปก่อนสักรอบค่ะ รอเดี๋ยวใจนะคะ นี่ได้แล้วนะคะหลังจากนั้นก็ใส่ปลาลงไปเลยค่ะ เมนูนี้ทำง่ายมากพี่น้อง ถ้าพี่น้องต่างจังหวัดไม่มีปลาแป้นนะคะ ไม่มีปลาแป้นอีโตนี่ก็สามารถใช้ปลาอื่นนะคะ ประยุกต์เอาได้เลย แต่ว่าถ้าเป็นปลาที่มีกลิ่นสักนิด หรือว่ามีกลิ่นคาวปนอยู่ในตัวเขานะคะ ก็ให้นำไปทอดก่อนจะดีมากค่ะ แต่เมนูนี้ไม่ต้องนะคะ แล้วก็เวลาใช้ไฟก็ให้ใช้ไฟอ่อนๆกลางๆนะคะ แล้วก็พอใส่ปลาลงไปแล้ว เทคนิคมีอยู่ว่าให้ปรุงรสเลย อย่ารอให้เดือด เพื่อให้ ส่วนประกอบหรือว่าเครื่องปรุงทุกอย่างเนี่ยค่ะ เข้าไปในเนื้อปลาร้อยเลยค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ เครื่องปรุงที่เราเตรียมไว้แต่เดียว นี่ถั่วขวดเวลาใส่นะคะ ให้ซ่อนแบบนี้ อย่าเททั้งขวดเดี๋ยวใจฮอกลงไปเค็มปีเลยค่ะพี่น้อง เกลือก็อย่าใส่ไปเยอะนะคะ ในเมนูนี้ เพราะเขามีความเค็มของเต้าเจี้ยวหรือว่าถั่วขวดอยู่แล้วค่ะ เดี๋ยวใจก่อนปิดฝาหม้อดูไฟก่อนนะคะ ใช้ไฟกลาง อย่าไฟร้อนเกินนะคะ เดี๋ยวเนื้อปลาจะเละค่ะ ค่อยๆตุ๋นไปเรื่อยๆค่ะ เปิดฝาดูนะคะ ระหว่างนี้ก็ให้พี่น้องทำการชิมรสชาติตามความชอบของแต่ละเรื่นได้เลยนะคะ ของผีตะกี้ผีแอบชิมแล้วรู้สึกว่าจืดเกลือไปสักนิดจืดความเค็มนะคะ เทคนิคง่ายๆเวลาจืดความเค็มแบบนี้เมนูต้มเต้าเจี้ยวก็ต้องใช้น้ำเต้าเจี้ยวในการปรุงรสนะคะ จะเพิ่มความร่อยของน้ำแกงค่ะ แล้วก็ปิดฝาตั้งไว้เดี๋ยวใจลาวค่ะ ระหว่างนี้ถ้ามีฟองก็ช้อนฟองออกได้นะคะ แบบนี้ค่ะ ทำให้น้ำแกงเรามีความใสน่ารับประทานจ้า นี่ค่ะ ปลาเขาก็จะออกมาเป็นตัวสวยเลย เราใช้ไฟอ่อนๆเคี่ยวไปค่ะ เมื่อแกงได้ทีแล้ว นี่ค่ะ เขาสุกได้ทีแล้วนะคะ แบบนี้ <laughs> เอ็นดูแขกรับเชิญจังเลยค่ะวันนี้ คงจะชอบเมนูนี้จัง เมนูนี้คงจะยั่วจมูกเข้ามากเลย เดี๋ยวใจนั่นนะคะ ในเมื่อแกงเราเสร็จแล้ว ขอตัวปรุงแกงก่อนนะคะ เดี๋ยวพี่ขอตัวหยอกแกงไปว่างก่อนแล้วค่ะ นั้นข้อตักเสิร์ฟเลยนะคะ เมนูนี้มีเทคนิคอีกอย่างหนึ่งอยากให้ใส่หอมเทียมไปเยอะๆนะคะ กลิ่นสมุนไพรจะได้หอมในน้ำแกง ชูรสให้น่ากินค่ะ ถ้าพี่น้องไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะคะ ใส่ตามอัธยาศัยตามความชอบก็ได้ค่ะ ไม่ว่ากัน นี่ค่ะ เสร็จแล้วหน้าตาออกมาเป็นแบบนี้นะคะ รสชาติก็จะมีความเค็มปลาแล่มปลาแล่มแล้วก็หวานเล็กน้อยในนะรสชาติของน้ำตาลแดงนะคะ โอเคค่ะ เนี่ยเป็นปื้อๆผีต้องขออนุญาตปิดฝาหม้อก่อนนะคะ ปิดฝาหม้อแล้วก็ต้องแอบข้อลากันตรงนี้เลย เพราะว่านั่นเดี๋ยวใจคงจะ มีแขกรับเชิญมากินแทนผีก่อนในจานนี้ ผีต้องขอตัวลากันก่อนนะคะ ไปตักอีกส่วนให้แขกรับเชิญเราได้กินได้ชิมกันค่ะ บ้านเติ้นแกงไหรกันบ้าง สำหรับวันนี้ฝากกดติดตามกดเป็นกำลังใจกด Subscribe ให้ผีด้วยนะคะ วันนี้ก็ต้องขอลากันก่อน ขอให้พี่น้องทุกคนอยู่เย็นเป็นสุขนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ